จีนมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน และยังมีเรื่องราวปริศนาอีกมากมายที่รอคอยการเล่าขาน งานด้านโบราณคดีในการขุดค้นสุสานโบราณของจีน ถือเป็นตัวช่วยสำคัญในการปะติดปะต่อเรื่องราวอันซับซ้อน และความลับทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ เพราะไม่เพียงแต่พบเจอวัตถุโบราณเท่านั้น แต่หลักฐานต่างๆจากสุสานเมื่อนำมาศึกษาร่วมกับข้อมูลของนักวิจัย ได้ช่วยฉายให้เห็นภาพความเป็นไปของสังคมจีนในอดีตได้อย่างชัดเจน คลิปนี้ Abdulthaitube รวบรวมการค้นพบ 5 ปริศนาค้นพบจากสุสานโบราณ ที่จะมาเปิดเผยความจริงอันน่าตื่นเต้นที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อน ไปติดตามพร้อมกันครับ 1. เยี่ย วิธีลงโทษร้ายแรงด้วยการตัดขา ในปี 1999 โครงกระดูกของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกพบในหลุมศพที่เมืองโจหยวน มณฑลเสฉวน ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน หลุมศพนี้มีอายุระหว่าง 2,800 ถึง 3,000 ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โจหยวนเป็นเมืองใหญ่ที่มีความสำคัญในภูมิภาคนี้ จากการวิเคราะห์ทางกายภาพพบว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตเมื่ออายุประมาณ 30-35 ปี และมีสุขภาพดี แต่ที่น่าสังเกตคือเธอถูกตัดเท้าขวาออกโดยไม่มีสัญญาณของโรคร้ายใดๆ ที่เป็นสาเหตุให้ต้องตัดเท้า ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน โรคเรื้อน หรือมะเร็ง นอกจากนี้ยังไม่มีหลักฐานว่าเธอได้รับบาดเจ็บจากความหนาวเย็น หรือมีรอยไหม้ทำให้การสูญเสียเท้าของเธอน่าสงสัยมากยิ่งขึ้น และจากการวิเคราะห์กระดูกก็ยังชี้ให้เห็นว่าบาดแผลจากการตัดเท้านั้นไม่เรียบ มีลักษณะหยาบแตกต่างจากการผ่าตัดทางการแพทย์ที่มักจะมีความแม่นยำและเรียบร้อยกว่า สัญญาณเหล่านี้บ่งชี้ว่าการตัดเท้าอาจจะเกิดจากการลงโทษมากกว่าการรักษาทางการแพทย์ทำให้ทีมวิจัยตัดความน่าจะเป็นอื่นๆออกไป และชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้มากที่สุดว่าหญิงผู้นี้ถูกตัดเท้าเพราะถูกลงโทษ เนื่องจากทำความผิดร้ายแรง ซึ่งเป็นหนึ่งในบทลงโทษอันโหดร้ายของจีนโบราณยุคสมัยนั้นที่เรียกกันว่าเยี่ย จากการศึกษาวิจัยในปี 2019 เผยว่าการลงโทษลักษณะนี้แม้จะโหดร้ายแต่ก็ถือเป็นเรื่องปกติในสมัยโบราณ จนกระทั่งถูกยกเลิกเมื่อราว 200 ปีก่อนคริสตกาล การตัดเท้าอาจเกิดขึ้นจากความผิดถึง 500 ประเภทด้วยกัน เช่นก่อกบฏ คดโกง ลักขโมย และแม้กระทั่งการปีนข้ามประตูต้องห้ามบางแห่ง ในช่วงเวลาที่ผู้หญิงคนนี้มีชีวิตอยู่ การลงโทษในลักษณะนี้ถือเป็นหนึ่งในบทลงโทษที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย และแม้ว่าจะไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าหญิงผู้นี้ทำผิดอะไร แต่การค้นพบนี้ถือเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของการลงโทษแบบเยื่อที่เคยค้นพบมา ในจีนโบราณมีการลงโทษที่เรียกว่าบทลงโทษ 5 ระดับ ได้แก่การถูกเฆี่ยน การสักด้วยหมึกที่ลบไม่ออกบนใบหน้า การตัดจมูก การตัดเท้า และประหารชีวิต ซึ่งเป็นระบบกฎหมายที่ใช้กันมานานมาก จนกระทั่งจักรพรรดิเหวินแห่งราชวงศ์ฮั่นบัญชาให้เปลี่ยนระบบการลงโทษแบบใหม่ให้มีมนุษยธรรมมากขึ้น เช่นการปรับเงิน การให้ทำงานหนัก หรือส่งไปอยู่ที่อื่นแทน 2. อานม้าเก่าแก่ที่สุดในโลก มีการค้นพบอานม้าหนังที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ประเทศจีน โดยพบในหลุมฝังศพของหญิงผู้หนึ่งในแหล่งโบราณคดีหยางไห่ มณฑลซินเจียง อานม้านี้มีอายุประมาณ 2,700 ปี ซึ่งถือเป็นอานม้าที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยมีการค้นพบ โดยแม้จะถูกฝังอยู่ในทะเลทรายที่แห้งและร้อน แต่กลับยังคงอยู่ในสภาพดีเมื่อถูกขุดค้นขึ้น การค้นพบนี้ไม่เพียงแต่เป็นหลักฐานของการใช้ม้าในอดีต แต่ทำให้ทีมวิจัยต้องพิจารณากันใหม่ว่าการขี่ม้าในอดีตอาจไม่ใช่กิจกรรมที่จำกัดเฉพาะผู้ชายเท่านั้น อานม้าดังกล่าวทำจากหนังวัว มีฟางและขนจากกวางและอูฐอยู่ข้างใน ทำขึ้นมาตั้งแต่เมื่อราว 396 ถึง 724 ปีก่อนคริสตศักราช เก่าแก่กว่าอานม้าของชาวไซเทียน ชนเผ่าเร่ร่อนที่มีการพบก่อนหน้านี้ในบริเวณเทือกเขาอันไต โดยอานม้าที่เมืองหยางไห่อาจมีอายุประมาณ 2,700 ปี ถือเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์การทำอานม้าของมนุษย์ ที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือหญิงเจ้าของอานม้าและหลุมศพ ลบล้างความเชื่อเดิมทางประวัติศาสตร์ที่ว่าการขี่ม้ามักจะเป็นกิจกรรมของผู้ชายชั้นสูงที่เกี่ยวข้องกับสงครามเท่านั้น แต่ทว่าในข้อเท็จจริงแล้วหญิงจีนโบราณก็มีส่วนร่วมในการขี่ม้า ไม่เพียงแต่เพื่อความสนุกสนาน แต่ยังทำกิจกรรมต่างๆควบคู่กันไปด้วย เช่นการเลี้ยงสัตว์ และใช้เป็นพาหนะเดินทางไปยังที่ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงกันมาก่อน ปัจจุบันนักโบราณคดีเชื่อว่าม้าเริ่มเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ตั้งแต่เมื่อ 6,000 ปีก่อน เพื่อไว้กินเนื้อและดื่มนมของมันเท่านั้น และหลังจากนั้นราว 1,000 ปีต่อมา มนุษย์จึงเริ่มหันมาขี่ม้า และมีการประดิษฐ์อานม้าขึ้นในเอเชียกลางเมื่อราว 50 ปีก่อนคริสตกาล เพื่อช่วยให้ผู้ขี่รู้สึกสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น อานม้าช่วยให้ผู้คนสามารถขี่ม้าได้ในระยะทางที่ไกลขึ้น และนำไปสู่การมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้คนจากต่างวัฒนธรรมมากขึ้น 3. เสื้อเกราะหนัง bionics อายุ 2,500 ปี ที่สุสานหยางไห่ นักโบราณคดียังขุดค้นพบเสื้อเกราะหนังอายุประมาณ 2,500 ปี คล้ายกับเสื้อเกราะที่พบในสุสานฟาโรห์ตุตันคาเมนในอียิปต์ที่ทำขึ้นตั้งแต่ราว 3,300 ปีก่อน เป็นเสื้อที่มีลักษณะพิเศษและมีความสำคัญทางโบราณคดี เพราะทำจากการนำหนังวัวกว่า 5,000 ชิ้นมาเรียงต่อกันเป็นแถวในแนวนอน และเย็บต่อกันด้วยเชือกหนังทำให้เสื้อเกราะมีน้ำหนักมากถึง 5 กิโลกรัม เป็นรูปแบบการตัดเย็บที่มีลักษณะเหมือนกับเกล็ดปลาที่นักรบเปอร์เซียใช้ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน แต่เสื้อเกราะจากหยางไห่เก่าแก่มากกว่า นักวิจัยเรียกเสื้อเกราะหนังจากหยางไห่ว่าเป็นตัวอย่างแรกๆของ bionics หรือการนำแรงบันดาลใจจากธรรมชาติมาใช้ในเทคโนโลยีการผลิตเพื่อแก้ปัญหาของมนุษย์และสัตว์ ในกรณีนี้เกล็ดหนังที่มีลักษณะคล้ายกับปลาช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับผิวหนังของมนุษย์เพื่อป้องกันการโจมตี การแทงและการยิง อีกทั้งยังสามารถปรับขนาดได้โดยใช้สายหนัง ซึ่งใช้ได้ในผู้คนที่มีรูปร่างต่างกัน สวมใส่ได้ง่ายไม่จำเป็นต้องใช้คนช่วย และเหมาะสำหรับนักรบที่ขี่ม้าหรือทหารที่ต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเสื้อเกราะนี้มาอยู่ในหลุมฝังศพได้อย่างไร อาจเป็นไปได้ว่าผู้สวมใส่เป็นทหารต่างชาติ หรือได้รับมาจากผู้ที่อยู่ในพื้นที่อื่นที่อยู่ไกลออกไป และยังไม่มีการค้นพบเกราะแบบเกล็ดที่เก่าแก่ไปมากกว่านี้ที่ไหนอีกในแผ่นดินจีน นักวิจัยจึงคิดว่าเกราะนี้ผลิตขึ้นจากที่อื่น จากนั้นจึงค่อยแพร่หลายไปในหมู่ชาวเปอร์เซียและชาวไซเทียน รวมถึงชาวกรีก โดยสำหรับชาวกรีกแล้วถือว่านี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แปลกใหม่ และเสนอแนวคิดว่าสิ่งนี้อาจสร้างขึ้นในจักรวรรดิอัสซีเรีย ซึ่งเชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีการทหาร โดยหากแนวคิดนี้ถูกต้อง การค้นพบในพื้นที่หยางไห่ของจีน ได้แสดงให้เห็นถึงการถ่ายโอนเทคโนโลยีระหว่างโลกตะวันตกและตะวันออก ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงพันปีแรกก่อนคริสต์ศักราช 4. การแย่งชิงอำนาจระหว่างพี่น้องและขุนศึก การค้นพบสุสานของจักรพรรดิเซี่ยวหมินตี้เมื่อ 1,400 ปีก่อน เป็นการเปิดประตูการเรียนรู้ไปสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ และความขัดแย้งที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน เรื่องราวนี้ได้มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ แต่การค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีได้มาช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หลุมฝังศพของจักรพรรดิเซี่ยวหมินตี้ตั้งอยู่ใกล้กับเมือง Xiangyang ในมณฑล Shaanxi พระองค์เป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์โจวเหนือในปี 557 แต่ทรงดำรงตำแหน่งจักรพรรดิได้เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น ก็ถูกปลดและประหารชีวิต สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือที่หลุมฝังศพจารึกอักษรที่บอกถึงสถานะในขณะนั้นว่าเป็นเพียงแค่ขุนนางชั้นสูงแห่งลั่วหยาง ซึ่งเทียบเท่ากับตำแหน่งดยุคในฝั่งตะวันตก ซึ่งหมายความว่าพระองค์ยังไม่ได้รับการยอมรับ หรือการประกาศให้เป็นจักรพรรดิอย่างเป็นทางการ การค้นพบนี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการต่อสู้แย่งชิงอำนาจในประวัติศาสตร์จีน ในช่วงเวลานั้นจีนถูกแบ่งออกเป็นหลายอาณาจักรที่เต็มไปด้วยสงครามกลางเมืองและความวุ่นวาย เป็นช่วงเวลาที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่ายุคแห่งราชวงศ์เหนือและใต้ โดยมีบุคคลสำคัญคือหวี่เหวินฮู่ ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินที่ก่อกบฏและปลดองค์จักรพรรดิออกจากราชสมบัติและวางยาพิษปลงพระชน ก่อนจะแต่งตั้งจักรพรรดิหุ่นเชิด ซึ่งก็คือพระน้องชายของเซี่ยวหมินตี้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นจักรพรรดิโจหมิงตี้ อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเมื่อฝ่ายกบฏถูกกำจัดเซี่ยวหมินตี้ก็ได้รับการประกาศให้เป็นจักรพรรดิองค์แรกของราชวงศ์โจวเหนือหลังจากที่จากโลกนี้ไป 37 ปี การค้นพบนี้ช่วยยืนยันเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เคยบันทึกไว้รวมทั้งช่วยให้เราเห็นภาพของการต่อสู้เพื่ออำนาจระหว่างพี่น้องและขุนศึกผู้มีอิทธิพลเป็นตัวอย่างของการขึ้นสู่อำนาจของจักรพรรดิจีนที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ 5. พิธีบูชายัญสมัยราชวงศ์ชาง ที่แหล่งโบราณคดีในเมืองอันหยางมณฑลเหอหนานมีการค้นพบหลุมศพที่มีอายุกว่า 3,000 ปีซึ่งถือเป็นการค้นพบที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่งเพราะไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงสถานะและอำนาจของเจ้าของสุสานแต่ยังเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมและความเชื่อโบราณในสมัยราชวงศ์ชางซึ่งถือว่าเป็นยุคแห่งไสยศาสตร์ซึ่งนิยมการเสี่ยงทายด้วยกระดองเต่า หลุมศพที่ค้นพบนี้เป็นของตระกูลผู้ร่ำรวยที่มีซากของผู้ที่ถูกบูชายัญถูกพบอยู่ภายในซึ่งเชื่อว่านี่คือหลักฐานของพิธีกรรมการสังเวยมนุษย์ในสมัยราชวงศ์ชางโดยข้ารับใช้สมัครใจที่จะถูกฝังทั้งเป็นไปพร้อมกับเจ้านายของตนเพื่อแสดงความจงรักภักดี ร่างที่พบในหลุมศพสวมหมวกที่ประดับด้วยเชือกเปลือกหอยถูกฝังไว้พร้อมกับม้าที่บางตัวประดับด้วยทองคำและทองสำริดการค้นพบนี้ช่วยให้เราได้มองเห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์จีนโบราณได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยทั่วไปแล้วพิธีศพในสมัยราชวงศ์ชางจะใช้สัตว์และทรัพย์สินมีค่าเช่นสำริดเครื่องปั้นดินเผาและหยกในการบูชายัญซึ่งแสดงถึงความมั่งคั่งของตระกูลแต่ในบางกรณีก็มีการใช้มนุษย์เพื่อทำพิธีกรรมนี้ด้วย การสังเวยด้วยชีวิตมนุษย์ในราชวงศ์ชางแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆคือซุนจางซึ่งหมายถึงข้ารับใช้ส่วนตัวที่สมัครใจอาสาถูกฝังทั้งเป็นร่วมกับเจ้านายเพื่อแสดงความจงรักภักดีและเรนจิซึ่งเป็นการสังเวยมนุษย์ครั้งใหญ่มักเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตเช่นการทำสงครามหรือปัญหาความอดอยากในกรณีนี้ผู้ถูกสังเวยมักจะเป็นนักโทษสงครามหรือทาสที่ถูกจับมาไม่ใช่บริวารส่วนตัวตัวอย่างที่ชัดเจนคือพระเจ้าอู่ติงได้ทำการสังเวยชีวิตมนุษย์มากกว่า 9,000 คนในพิธีกรรมเพื่อหวังให้เทพเจ้าพึงพอใจในช่วงที่เกิดภัยแล้ง แม้ว่าจะดูโหดร้ายแต่พิธีกรรมเหล่านี้ก็ถือเป็นเรื่องปกติในสมัยราชวงศ์ชางที่ปกครองดินแดนแถบแม่น้ำเหลืองเมื่อประมาณ 1,046 ปีถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาลก่อนจะถูกราชวงศ์โจวล้มล้างและแนวคิดการบูชายัญโดยมนุษย์ก็เริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆและถูกแทนที่ด้วยพิธีกรรมอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสังเวยชีวิตมนุษย์